สวัสดีค่ะ ร้านสัญญาการยางค่ะ ชุดนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางใหม่ป้ายแดงนะคะโยโกฮาม่านะคะ 265 65 17 นะคะ เป็นยางใหม่ป้ายแดงปี 25 นะคะ ลดราคาพิเศษนะคะ เส้นละ 3,500 บาทนะคะ พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงฟรีค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องเฮอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ จะเป็นยางใหม่นะคะ หรือยางใหม่ป้ายแดงนะคะ ทางร้านมีของพร้อมให้บริการลูกค้าค่ะ แวะมาเลือกดูสินค้าได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0993544468 นะคะ 0896050803 ค่ะ ยางใหม่ป้ายแดงนะคะ ราคาถูกนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยนะคะ หรือจะเป็นล้อใหม่นะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงนะคะ offroad สายลุยล้อเดิมล้อแต่งนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ แลกเทิร์นได้ต่างจังหวัดจะส่งได้ทั่วไทยนะคะ มีเก็บค่าสินค้าปลายทางด้วยนะคะ ไม่มีมัดจำใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเกิดโอนก็ต้องเป็นบัญชีร้านเท่านั้นนะคะ ร้านสัญญาการยางโดยนายสัญญาเพ็ญจันทร์ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ